เต้าหวยจ้า
ผลไม้ไม่จ้าผลไม้ กล้วยไม้กล้วย
แฮะแฮะ เจ้านาย
อืม พระต่างชาติคนนี้วาดรูปได้ดีจริงๆนะ
ข้าให้เงินเขาห้าตำลึงคนผู้นี้จะตื้นเขินยิ่งนักขอบคุณไม่ยอมหยุดเลย
อืม อืมอืม
จริงสิเจ้านาย
อืม
ข้ายังได้ยินมาอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ท่านดีใจแน่
เหรอ
คนผู้นี้เนี่ย
อืม
แซ่กู ชื่อว่ากูผิงหยวนเนี่ย ติดตามมาจากหนิงกูถา
อืมหนิงกูถาเหรอ น่าเป็นแดนในประเทศของราชวงศ์เรามากกว่าสองร้อยปีแล้วนะ เขาคงไม่ใช่
ใครจะไปรู้ได้เล่า
เออ
เอ๊ะ
อืม
<laughs>
<laughs> โอ้ยหนิงกูถา
iQIYI。